สวัสดีครับผมแก๊กก้า VRZEAW วันนี้เราจะพาพบกับพิธีกรของเราสุรพงศ์หรือพี่เฟรมไปดูเขาสัมภาษณ์ ประธานนักเรียนปี 2517 2517 ครับผม
ครับผมตอนนี้ผมนายสุรพงษ์เพชรก็ได้อยู่กับผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเลยว่าผู้สมัครหมายเลขหนึ่งเขาคือใคร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อธนพัฒน์นะคะ หรือว่าจะเรียกว่าเอิร์ธก็ได้นะครับ โอเค
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวนฤกาศรีกาญจนาชื่อเล่นชื่อเซฟค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนุชไทยสง่าบัญชัยชื่อเล่นชื่อหนึ่งค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็จะมาถามน้องๆว่าน้องๆครับนโยบายของน้องมีอะไรบ้างเอ่ยที่ลงมาสมัครเลือกตั้งครั้งนี้
ก็จะมีด้วยกัน3หัวข้อใหญ่ก็คือจะเป็นด้านการวิชาการกิจกรรมแล้วก็พี่กับน้องเพื่อเตรียมน้อมนนท์อย่างเช่นอย่างแรกก็คือเอาคร่าวๆก่อนเนอะก็คือด้านวิชาการก็จะมีการจัดกิจกรรมวันวิชาการขึ้นมาเพื่อหารายได้ส่วนหนึ่งแบ่งให้โรงเรียนแล้วก็การจัดกิจกรรมที่เพื่อนช่วยเพื่อนเติมความจำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ พวกเราทั้งหมดเนี่ยจะดำเนินตามนโยบายที่คณะครูอาจารย์เนี่ยได้มอบหมายมาพวกเราก็จะช่วยพัฒนาเตรียมน้อมอย่างเต็มที่นั่นเอง
ครับผม
และส่วนด้านกิจกรรมก็จะมี3อย่างเหมือนกันก็คือจะเป็นขยะแลกของรางวัลซึ่งแรงบันดาลใจที่มาจากขยะนี้ก็คือผอ.เนี่ยจะพูดเสมอว่าขยะเนี่ยน้องๆหรือพี่ๆบางคนเนี่ยอาจจะทิ้งไม่เป็นที่เลยเกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็คือเพื่อให้ช่วยกันรณรงค์เก็บขยะให้เรียบร้อยเพื่อให้โรงเรียนเราสะอาดขึ้น อย่างต่อไปก็คือเป็น Got Talent Got Talent ก็คือเพื่อแสดงความสามารถ จากที่โรงเรียนเรามีอาจจะมี cover วงดนตรีแต่ว่าอันนี้คือใครที่มีความสามารถอาจจะรำไทยก็ได้หรือว่าอาจจะร็อกโอเปร่าอะไรอย่างงี้บัลเล่ก็คือมาร่วมแข่งขันกันได้ประมาณนี้ค่ะแล้วต่อไปคือเป็นอย่างที่3ก็คือพี่กับน้องเพื่อเตรียมน้ำนอนก็คือจะทำกล่องความคิดเห็นหรือว่าสร้างเพจใน
โอเคครับ
Facebook อย่างพี่หรือว่าน้องๆอยากได้อะไรให้พี่ประธานทำก็คือสามารถบอกได้ทางผ่านทาง
เพจหรือว่ากล่องข้อความ
Facebook หรือว่าเป็นกล่องความคิดเห็นก็ได้นั่นเองประมาณนี้
เล่นก็ได้มาคุยเล่นอะไรแบบเนี้ย
อ๋อก็เป็นนโยบายที่ดีครับแล้วก็แรงบันดาลใจของน้องที่แบบทำไมถึงอยากเข้ามาเป็นประธานนักเรียนในรุ่นต่อไปครับ
ก็คือต้องบอกอย่างตามตรงเลยว่าคืออยากช่วยโรงเรียนให้พัฒนาไปมากกว่านี้แล้วก็ ช่วยรณรงค์ทุกอย่างทำตามเงื่อนไขแล้วก็
ที่ผ่านมาไม่เคยทำได้
ทำตามคณะครูอาจารย์ที่บอกทุกอย่างเพื่อให้โรงเรียนเราดีขึ้นกว่านี้แล้วอยากให้เด็กข้างนอกเข้ามาโรงเรียนเราด้วยแบบให้ชื่นชมว่าโรงเรียนเราดีโรงเรียนเราสะอาดเลยประมาณนี้นี่คือแรงบันดาลใจที่
แล้วถ้าสมมุติว่าน้องได้เป็นประธานนักเรียนน้องจะทำอะไรเป็นอย่างแรกครับแบบได้แล้วทำเลยเป็นอย่างแรกให้กับโรงเรียน
อย่างแรกก็คืออย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณพี่ๆกับเพื่อนๆน้องๆก่อนแล้วเราจะเริ่มนโยบายอย่างแรกของเราคือจะแจกสมุดขยะเลยก็คือให้เริ่มเก็บขยะกันเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ส่วนด้านอื่นๆก็คือแล้วแต่วันหรือว่ารอเข้าประชุมก่อนว่าทางคณะครูอาจารย์จะอนุมัติหรือไม่
ครับผมแล้วพี่อยากจะให้แบบน้องพูดสักหนึ่งประโยคแบบ ขอคะแนนจากรุ่นน้องหรือรุ่นพี่ที่ จะเลือกน้อง
ให้ดูที่การกระทำดีกว่า
ก็คือพวกพี่ทั้ง3คนหรือว่าคณะกรรมการคนอื่นที่ไม่ได้อยู่นะพวกพี่ก็คือจะบอกว่าพวกพี่จะไม่สัญญาว่าจะทำให้ดีทำให้เต็มที่แต่ว่าพวกพี่ขอให้พี่ๆเพื่อนๆและน้องๆทุกคนดูที่การกระทำของพวกเราดีกว่า
ครับ ที่สุดก็ของทุกพรรคเป็นนโยบายที่ดีครับเดี๋ยวก็ให้น้องๆพี่ๆมาเลือกดีกว่าครับว่าอะไรใครจะทำได้ มากกว่ากันครับก็อยู่ที่คุณนะครับที่คุณจะเลือกตัดสินโรงเรียนนี้ให้เป็นยังไงก็ขอบคุณครับน้องๆครับผม ครับผมนายตุลพงษ์โมเมตก็เราก็มาอยู่กับผู้สมัครประธานนักเรียนเบอร์2แล้วครับประจำปี 2557 เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมนายณัฐพงศ์ขอบพิมายครับ
สวัสดีค่ะฉันนางสาวยนิกาใสสะอาดค่ะฝ่ายวิชาการ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววรรณสวรรณยุวกนิษฐ์ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวธนพรมาทวงค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันณัฐศาสตร์ทิมเจริญค่ะ
สวัสดีค่ะเนตรนารีบุญมา
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาถามว่านโยบายของพรรคน้องๆมีอะไรกันบ้างครับทำยังไงครับทำแล้วได้อะไรกับโรงเรียนมาถามน้องเอิร์ธครับ
ครับผม
พรรคน้องเอิร์ธมีนโยบายอะไรที่กินใจเด็กนักเรียนโรงเรียนเราบ้างครับ
ก็ นโยบายที่กินใจนะครับ ก็จัดฟุตซอลห้องเนี่ยครับ
ครับผม
น้องๆเขาเรียกร้องมาหลายปีแล้วครับ
แล้วมีนโยบายอันอื่นอีกไหมครับว่าต้องถ้าเราได้เราจะทำเป็นอย่างแรก
อย่างแรก จัดมินิคอนเสิร์ตทุกๆสิ้นเดือนครับ
คอนเสิร์ตทุกเดือนอ๋อแล้วมีนโยบายอะไรอีกไหมแบบว่าพรรคเรามีอะไรออกมาให้หมดเลย พรรคคู่แข่งได้ข่าวว่าเป็น10อะครับ
คู่แข่ง นโยบายเรา กีฬาสีจะจัดกีฬาพื้นบ้านเข้ามา ในกีฬาสีให้หลากหลายขึ้นครับ
ค่ะก็นโยบายของเราอาจจะไม่เยอะแต่เราก็ นโยบายของเราเราก็จะทำให้ได้ทุกข้อค่ะ
ครับผมแล้วพี่อยากจะถามความรู้สึกครับทำไมน้องเอิร์ธหรือน้องๆเพื่อนน้องๆนี่มาลงสมัครประธานนักเรียนเลยแบบมี แรงบันดาลใจหรือเปล่าเฮ้ยอยากเห็นพี่เขาเป็นหรือว่าโดนบังคับอะไรก็ อะไรบ้างครับ
ก็เห็นก็อยากพัฒนาโรงเรียนด้วยครับก็เห็นพี่ๆเขาเป็นแล้ว ก็น่าเป็นผมก็น่าจะทำได้
เป็นครั้งหนึ่งด้วยค่ะก็เลยลอง อยากลองลงดูแล้วก็นโยบายที่ตั้งมาก็อาจจะตอบสนองน้องๆหลายๆคนที่เรียกร้องเข้ามา ก็เลยคิดที่อยากจะเป็น
ครับผมก็นโยบายเขามีมากมายครับอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งครับแต่ก็ทำจริง พี่ๆก็ขอให้ทำจริงครับพี่ก็จะถามว่ามี คำบรรยายอะไรที่แบบว่าอยากให้เขาเลือกเรามั่ง คำอ้อนวอน
อ้อนวอนเลยแล้วกันค่ะ ถ้าเลือกเรารับรองว่าก็นโยบายที่พูดมาทั้งหมดก็ทำให้ได้ครบถ้วนนะคะทำทุกอย่าง ที่แล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่น้องๆเรียกร้องเข้ามาก็จะรับข้อเสนอแล้วก็ทำให้ได้อะค่ะ
ค่ะก็ไม่รู้จะเลือกเบอร์อะไรเลือกเบอร์เราค่ะ เบอร์2ค่ะ
เบอร์2สู้ตายครับ
สู้ตายค่ะ
เลือกไม่ได้หรอกครับว่า ต้องมาดูที่
สโลแกนนะ
สโลแกนหน่อยไหมคะ
โอเคครับสโลแกนอ๋อมีสโลแกนด้วยครับ
สโลแกนของพรรคเราก็ วิชาการเด่น
กิจกรรมเป็นเลิศเน้นเรียนเป็นหลักค่ะ
เน้นเรียนเป็นหลักโอ้วันนี้พี่สนใจครับพี่อยากเรียนพอดีนะครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆนะครับที่ให้พวกพี่สัมภาษณ์ครับเดี๋ยวไปดูพรรคต่อไปเลยครับว่าเขาจะมีนโยบายอะไร
เบอร์2
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับผู้สมัครประธานนักเรียนหมายเลข3ครับเดี๋ยวเรามาถามเลยครับว่ามีนโยบายอะไรบ้างเดี๋ยว นะ
ไม่แนะนำตัวกันนะ
เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวก่อนครับว่า เบอร์3เชิญครับเชิญ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวณัฐมนต์ปอบชมเป็นตัวแทนจากคณะกรรมการค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวนิรัชชาอยู่พิพัฒน์ค่ะเป็นรองเป็นฝ่ายเลขานุการค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพรทิพย์ประนาสมบูรณ์ค่ะอยู่รองฝ่ายพัฒนาค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชุติการนุ้ยทิศอยู่ฝ่ายกีฬาค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนภสรแทนบุญอยู่ฝ่ายกิจกรรมค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อชนิตาเชียนุพงศ์อยู่วิชาการค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาถามกันว่าน้องๆเขามีนโยบายอะไรที่พัฒนาโรงเรียนครับถ้าน้องๆเขาได้เป็นเขาจะทำอะไรบ้าง เดี๋ยวมาถามแล้วน้องครับ น้องมีนโยบายอะไรบ้าง
ค่ะคือนโยบายเด่นคือการจัดทำคะแนนลงในเว็บไซต์คือทำลงในเว็บไซต์โรงเรียนก็คือถ้าน้องๆหรือพี่ๆเพื่อนๆคนไหนไม่ว่างมาดูคะแนนผลสอบนะคะเราก็จะจัดทำลงในเว็บไซต์โรงเรียนค่ะ นี่คือนโยบายเด่นของเราแล้วก็นโยบายรองก็คือจัดทำนิทรรศการอาเซียนภายในโรงเรียนค่ะแล้วก็จัดการแข่งขันประกวดกีฬาฟุตซอลสามัคคีภายในโรงเรียนค่ะ จัดการแข่งขันประกวดวงดนตรีแล้วก็เต้น cover ร้องเพลงค่ะ จัดทำกล่องความคิดเห็น เผื่อน้องๆคนไหนที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกับคณะกรรมการหรือพวกพี่ๆนะคะ แล้วก็จัดตลาดนัดอาเซียนช่วงบ่ายของวันศุกร์ จัดทำโครงการลดพลังงานภายในห้องเรียนแล้วก็ภายในโรงเรียนค่ะ มีการจัดทำเสื้อรุ่นของเตรียมน้อมนนท์ค่ะแล้วก็มีการจัดกิจกรรม จิตอาสาภายในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียน จัด ทัศนศึกษาตามแหล่งความรู้ต่างๆ ตามโอกาสที่ได้รับค่ะ
ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับนโยบาย แล้วน้องๆคิดยังไงครับ ถึงมาเป็นประธานนักเรียนแบบว่ามีความสนใจยังไง แบบเพื่อนๆชวนหรือว่าโดนบังคับมาอย่างนี้ เดี๋ยวถามน้องชาชาคนแรก ว่าคิดยังไงทำไมถึงอยากลงประธานนักเรียนครับ มันดียังไง
ก็คิดว่าอยากจะทำประโยชน์ให้กับ อะไรอ่ะ
ก็อยากทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนอย่างนี้ อยากให้โรงเรียนมีชื่อเสียง
ใช่ค่ะอยาก
กับคนต่อไปครับน้องนัท
ไปคนอื่น
น้องนัทครับน้องนัทคิดยังไงมาสมัครประธานนักเรียนดีกว่า อันนี้คือเป็นหัวหน้าทีมปะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
อยากให้โรงเรียนมีอะไรที่แปลกใหม่กว่านี้ค่ะ แล้วก็อยากเราพวกเราทุกคนก็อยากพัฒนาโรงเรียนให้ดีกว่านี้ค่ะ หมดแล้ว
อ๋อทำไมฮะเอาไว้น้องพลอยน้องพลอย
ค่ะก็รู้สึกว่า ก็ไม่ได้โดนบังคับนะคะ ก็คือก็สมัครใจค่ะ ก็อยากจะพัฒนาโรงเรียนให้ดีขึ้น อันไหนที่มันอาจจะดีไม่มาก ก็อยากให้มันดีขึ้นกว่านี้ค่ะ ก็พวกเราก็สมัครใจกันทุกคนเลยค่ะ
จะเห็นได้ว่า น้องๆกลุ่มนี้ครับเบอร์3เขาก็อยากให้โรงเรียนมีชื่อเสียงมีเด่นครับ คุณเลือกไม่ได้หรอกครับว่าอะไรดีไม่ดี เดี๋ยวเรามาฟังคำอ้อนจาก น้องๆหมายเลข3ดูครับ อ้อนหน่อยครับว่า
ทางนู้นมั่ง
เรียกหนูเธอ
เบอร์3นะคะ เบอร์3
ก็เอาว่าจบแล้วครับสำหรับเบอร์3เดี๋ยวเราไปพบกับเบอร์อื่นต่อได้นะครับ ครับผมมาพบกับผมสุรพงษ์วงศ์เพชรตอนนี้ผมอยู่กับ ผู้ลงสมัครประธานนักเรียนประจำปี 2557 เบอร์ 4 นะครับ ก็เดี๋ยวไปถามว่าชื่อเสียงเรียงนามครับเป็นยังไง เดี๋ยวให้แนะนำตัวดีกว่าครับ
ครับผมครับพรรครักเตรียมน้อมนะครับ ผมนายสรวิทย์คำหมดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปณิดานารีนุชค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปัทมาวดีชัยมาศค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววมิสาพวงรอดค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอมิกาแลงแฮมเมอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพารามากะ
ครับผมก็น้องๆครับ นโยบายของน้องๆมีอะไรบ้างเอ่ยแบบ ทำแล้วเกิดประโยชน์อะไร
ครับนโยบายของผมมี 5 รักนะครับ คือ 1. รักดนตรีนะครับคือจะมีการจัดแข่งขันวงดนตรีหรือว่า cover หรือว่าที่มาเหมือนมีมาแต่ก่อน มานะครับ
ครับผม
ครับข้อ2ครับรักกีฬานะครับจะมีการจัดแข่งขันกีฬา ไม่ว่าจะเป็นกีฬาบาสบอลหรือว่ากีฬาอะไรต่างๆเพื่อให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการแข่งกีฬาอะไรมีอะไรบ้างครับ ข้อ3รักวิชาการนะครับส่งเสริมให้เพื่อนๆพี่น้องๆนะครับ เข้าห้องสมุด การยืมหนังสืออ่านหนังสือนะครับว่า ครับผมข้อ4รักสิ่งแวดล้อมนะครับ โรงเรียนเราก็ขึ้นชื่อว่ามีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ ก็ดำเนินการโครงการ Energy My Award และทีมของพวกผมนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้นะครับ จะมีการจัดเวรดูแลโรงอาหาร หรือว่าจะมีการจัดเวรปิดเปิดไฟห้องนะครับ หรือว่าจะมีการจัดเวรดูแลแยกขยะนะครับ ข้อ5นะครับรักความเป็นเตรียมน้อมนนท์นะครับ คนทุกคนก็เหมือนอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะครับที่อบอุ่นนะครับก็ มีความคิดเห็นหรือ ว่าอะไรก็แสดงมาจะได้นำไป พิจารณาหรือว่าไปประชุมกันนะครับ จะมีการประกวดมารยาทนะครับหรือ ซึ่งสอดคล้องกับความเป็นไทยของนนท์นะครับ ที่ว่า ยิ้มไหว้ทักทายกันนะครับ แล้วจะมี รวมถึงการประหยัดอดออม
ให้คนอื่นตอบมันก็ได้นะครับ เหนื่อยอยู่คนเดียว
โรงเรียนเราก็มีเป็นธนาคารดีเด่นถึง 8 ปีซ้อนนะครับ เราให้นักเรียนทุกคนส่งเสริมด้านการอดออมการเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ครับผมพี่ก็อยากถามว่าน้องๆมีแรงบันดาลใจหรือว่ามีอะไรถึงจะมาอยากเป็นประธานนักเรียน แต่เห็นรุ่นพี่ชอบหล่อเท่หรือว่าโดนบังคับจากอาจารย์มา
เปล่าไม่ได้โดนบังคับ
ทำไมถึงอยากมาเป็น
ว่าเห็นว่าครูเหนื่อยก็เลยอยากจะช่วยพัฒนาโรงเรียน ก็แค่นั้นก็เลยลงสมัคร
แล้วน้องปทุมอะไร
โอเคค่ะก็คือว่าเราก็อยู่โรงเรียนนี้มานานเนาะแล้วก็เห็นแบบว่าจุดบกพร่องอะไรอย่างเงี้ยของโรงเรียนเล็กๆน้อยๆแล้วก็อยากจะช่วยพัฒนา มีส่วนร่วมค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วน้องมาทัวร์ครับ มีแรงบันดาลใจยังไง
เพื่อนเลยค่ะ
เหมือนเพื่อนเลยครับ ไม่ต้องถามครับน่าจะเหมือนกันหมดนะครับก็ ถ้าน้องได้น้องจะทำอะไรเป็นอย่างแรกให้กับโรงเรียน
ทำอย่างแรก
ทำแบบ เราคิดอะไรแบบเราได้และเราอยากจะทำอะไรให้กับโรงเรียนเป็นอย่างแรกเลย ได้ปุ๊บทำปั๊บ ถูห้องน้ำโรงเรียนเงี้ย
คิดอะไร
เออ
ที่ทำอย่างแรกเหรอคะก็ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
ก็คงเป็นโครงการ Energy My Award
Energy My Award
ครับ มีการจัดเวรดูแลโรงอาหารครับ หรือว่า เวรดูแลแยกขยะนะครับ หรือว่าเวรเปิดปิดไฟดูแลห้องนี่ครับ
อ๋อ แล้วอยากให้น้องๆอ้อนวอนคนที่ดูอยู่ครับว่า พูดโน้มน้าวใจให้เขามาเลือกเรา แบบเป็นคำพูดสั้น ๆ แต่ได้กินใจอย่างเงี้ยครับ
เอาเลยเถอะ
เอาเลย
มีสโลแกนก็จัดเต็มครับ
เบอร์ 4เท่านั้นค่ะ
แล้วน้องๆคนอื่นนะครับ
ไม่มีค่ะ
ก็ ฝากสำหรับ ผู้ลงสมัครประธานนักเรียนเบอร์ 4ด้วยครับ ก็เบอร์ 4เท่านั้นก็ โอครับ ก็เดี๋ยวเราไปพบกับ เบอร์สุดท้ายดีกว่าครับ ก็ขอบคุณครับขอบคุณน้องๆมากเลยครับ น้องๆครับ น้องๆ มีประโยคอะไรเด็ด ๆ ที่จะมาโน้มน้าวใจให้เด็กๆชาวเตรียมนนท์เลือกน้องไหมครับ
ของผมคือว่าพูดจริง ทำจริง ไว้ใจผมเบอร์ 5 ครับ
ก็
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม
ด้วยความผิดพลาดทางเทคนิค และความสะเพร่าของพิธีกร ทำให้คลิปวิดีโอบางส่วนของเบอร์ 5 ได้หายไป เราจึงขอโทษมาใน ณ ที่นี้ด้วย
เอาอย่างเนี่ย
กดแล้ว
กดแล้วเหรอไม่มีไฟ
งงอะเลย
งงดิ
ถ่ายไปแต่6 วิแล้ว
ไปเถอะ ก็สวัสดีครับผมนายสุพงษ์มองเพชรครับตอนนี้เราอยู่พักสุดท้ายครับ พัก ที่5 ครึ่งครับ
สวัสดีครับผมนายตะวันนาประสิทธิ์ฝ่ายค้านของพรรค5 ครึ่ง
ผมนายสุพงษ์มองเพชรครับ เป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านครับ
ผมนายพพรครับเป็นรองเลขานุการอีกที
ครับผม
โคตรดำ ในกล้อง
เรามาว่าเรื่องนโยบายของเราดีกว่าครับเดี๋ยวเราเชิญ ฝ่ายค้านนะครับว่ามีนโยบายอะไรบ้าง
เลยผมอยากให้มีดาวเดือน ผมไม่ค่อยเต็มใจมี
ผมพูดถูกครับมันต้องมี
ไม่คุณไม่ได้พูดอะไรคุณจะพูดผมพูดถูกทำไม
ท่านคิดว่าต้องมีดาวเดือนใช่ไหมครับ
ครับ
ผมคิดว่าผมอยากจะสร้างสระน้ำให้กับโรงเรียน ผมว่าสระน้ำก็แบบเป็นคลอรีนเลย
ทำไม
ไม่ก็มันก็ไม่ทำไมครับ
ก็ถามเฉยว่าทำไม
แล้ว มึงคิดอะไรได้
ผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนปฏิรูปการเรียน
มึงเปิดอะไรมึงเปิดอะไรภาษาอังกฤษ
เปิดภาษาอังกฤษ
เข้าอาเซียนเหรอ
ผมอยากจะเข้าอาเซียนบ้าง ช่วงนี้เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มอยู่
เดี๋ยวจะมาถาม ความรู้สึกครับ
เพื่อใครครับ
คุณอยากลงสมัครเพื่ออะไรครับ
เพื่ออยากให้เห็น ว่าโรงเรียนพัฒนามากแค่ไหน
มึงอายทำไม
กูไม่ได้อาย
มึงพูดไป
มันเหยียบเท้ากูเนี่ย
ใคร
มึงอะ ผมอยากเปลี่ยนไม้ลอยอย่างที่น้องเบอร์ไหนไม่รู้พูดไว้อะอยากเป็นไม้ลอยโรงเรียนมาก
เบอร์ 5ครับ
โอเคเบอร์
5ใช่เหรอ
คงงั้นแหละมั้ง
แล้วคิดยังไงครับ คุณคิดว่าไงที่ คุณ เคยมีประสบการณ์ครับในการเป็น รับสมัครประธานนักเรียน
เคยครับผมเคยสมัครตอนม.4 อยู่
ใช่ครับคุณอยู่พรรคใครครับ
พรรคเพื่อเธอ
ดูดีอ่ะ เสี่ยวสัตว์
ผมว่า
ห
ยุดสร้างเรื่องราวระหว่างพรรคเถอะแล้วมาสร้างเรื่องรักระหว่างเราดีกว่า
ใช่ครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นเช้าแล้ว
ได้ยินเสี่ยวเลยแค่แบบมุกเสี่ยวเธออ่ะ
ที่เสี่ยวพร้อมจะเกี่ยวใจเธอแล้วแหละ
ก็เพราะเป็นอย่างนี้ครับพรรคเราถึงได้เป็นแบบนี้
ว้าคุณมีองค์เหรอ
คุณรู้ได้ไง
คุณรู้ ไปให้เขาเรื่อง ถ้าถามเหมือนคนอื่นเลยดีกว่า ถ้า มึงได้เป็น
กูขึ้นมึงเลยเหรอ
ประธานนักเรียนคุณมี ปัญหากับสรรพนามแล้ว
รู้กับตัวเองเหรอ
กูว่ามึงนั่นแหละเป็น
ถ้าคุณได้เป็นประธานนักเรียนคุณทำอะไรเป็นอย่างแรก
อย่างแรกเลยคือ
ที่ดูดบุหรี่
ถูก คุณพูดถูกมาก
คุณอย่าพูดเรื่องนี้ออกอากาศ
ออกสื่อนะเฮ้ย
ไม่ได้
ไม่มี โอเค
เซนเซอร์เดินตูด
โดนแบนหมดนะ
ตูดบ้านป่า
คุณจะทำอะไรเป็นอย่างแรก
อย่างแรกนะครับ
ครับ
ผมได้ยินคำร้องเรียนมาจากเด็กในห้องน้ำว่าอยากได้ที่ขีบบุหรี่มากที่สุด
ว่า ผมว่าเอาส้วมให้มันดีก่อนครับประตูห้องน้ำอ่ะ
เออ ใช่เวลาอุจจาระเนี่ยไม่ไหวอ่ะเละ เห็นแล้วโอ้จะอ้วก
ก็ สำหรับผมครับผมจะทำอะไรเป็นอย่างแรกครับ
มือ
ไกลไปแล้ว <laughs> อายวิ
รู้สึกว่าผมเห็นขนจมูกนะครับน่ะนั่นแหละขนจมูกนั่นแหละ
โอเคแล้วครับ ผมจะทำอะไรเป็นอย่างแรกครับ
อันนี้มันเอาจริงยัง
ผมว่าผมจะไม่ทำอะไรครับ
เอ้า
โอเคแต่กูจะไม่ทำอะไรไงก็กูทำมาไม่ทำอะไรเป็นอย่างแรก
โอเคปะกาก้า
เข้าใจกูไหมเนี่ย
เอาละครับส่วนผมก็จะปฏิรูปการศึกษาของระบบโรงเรียนเราทั้งหมดผมจะให้เด็กนักเรียนเลิกคาบเช้าเพื่อคาบบ่ายเราจะได้ทำกิจกรรมอย่างเต็มที่
พี่ครับ
ครับผม
ผมรู้แล้วครับทำไมคุณอยากเป็นนักเรียน
เพราะว่า
คุณต้องการคนตีมาปกครองโรงเรียนเหมือนบารักโอบามา
คือ เอาความจริงไหมไม่อยากพูด
ทำไม
พูดไปเดี๋ยวมันเสียดสีเบอร์หนึ่ง
อ๋อ
โอ้
ทำไมวะ
อ่า
ไอ้เหี้ย
ลืม
น้องตรงนั้นน่ะ
คือนะครับคลิปนี้ถ้าไปเผยแพร่น้องอย่ากดผมนะผมไม่อยากเสียดสีเบอร์ไหนทั้งนั้นโดยเฉพาะเบอร์หนึ่ง
มันแสบอ่ะ
ผมว่าเขาคงแสบดากเหมือนกันนะ
เราจะถามเพื่อนในห้องบ้าง ว่าอยากได้นโยบายอะไรไม่เอาครับเพื่อนเขาอาจจะอายกล้อง
คือผม คือ
ไอ้เหี้ยเราถ่ายของเราอยู่จะไปเกี่ยว
ตัดทิ้งเลยนะตรงนี้
ไม่ตัด ชิว
ชิวไป
เออกูถามอะไรอีก กูถามอะไรอีกวะ
ทำอะไรบ้างวันนั้น
ไม่ว่าน้องจะอยู่เบอร์ไหนน้องขอให้ทำเต็มที่นโยบายของน้องอ่ะน้องพูดได้น้องก็ต้องทำได้
ก็
อย่าพูดมากปฏิบัติให้เยอะเชื่อพี่
น้องๆครับถ้า
ไม่ฟัง
น้องเบอร์1 ถึง 5ที่ผ่านมาที่ดูคลิปตั้งแต่แรกก็ ทำตามที่น้องบอก ถ้าเรื่องไหนไม่ได้ก็ปรึกษาอาจารย์ พี่เป็นกำลังใจให้นะคนที่ได้ ยินดีด้วย
พูดมากทำน้อยพูดน้อยทำเลยน้องเชื่อพี่คำนี้
ดูที่การกระทำดีกว่า
นี่แหละครับผมว่าได้ยินมาจากเมื่อเช้าอีกแล้วคำนี้
ก็ขอหน่อยเดี๋ยววะ
โอเคแล้วครับแล้วฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับที่ว่า
มึงมาใกล้ๆหน่อยก็ได้นะเดี๋ยวมันจะไม่เห็นสีผิว
ก็น่า
ใกล้ๆแม่งดำนะเว้ย
ก็น่าสิอย่ามาใกล้มากอย่ามาใกล้มากเพื่ออายเด็กๆเขา
มึงดูดิ
โอเค
เอาครับฝากถึงนักเรียนทุกคนแล้วก็น้องๆที่สมัครเลือกตั้งผมอยากให้นักเรียนทุกคนพูดได้ทำได้พูดจริงทำจริง แค่นั้นแหละครับผมคิดอะไรไม่ออก
แล้วคุณมีนโยบายอะไรที่อยากจะบอกน้องบ้างให้ทำเอาแบบเป็น พิธีการหน่อย
อ๋อ
พี่ไม่มีอะไรมากหรอกก็อยากให้น้องแบบว่า นโยบายของน้องอ่ะน้องเขียนอะไรได้อ่ะน้องก็ขอให้น้องทำได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเขียนแล้วทำไม่ได้น้องก็อย่าทำเลยเชื่อพี่เถอะจริงๆเออจริง
อืม
ใช่ก็ต้องทำอะไรไว้ เขียนอะไรไว้
ก็ทำไม่ได้
บอกอะไรไว้ก็ทำไม่ได้แล้วกันนะ
เขียนได้ก็ต้องทำได้ แต่พี่อยากให้เน้นด้านกิจกรรมมากขึ้นกว่านี้หน่อย
เรื่องเรียนนี่เชื่อกู
คือโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนระดับกลางผมว่าการเรียนยังไม่สมควร
เดี๋ยวก็เป็นระดับใหญ่แล้ว
ก็คือตอนนั้นมันระดับใหญ่ตอนนี้
มึงอย่าเถียงกูดิ
ไม่ได้เถียงที่พูดฟังเฉยเว้ย
ไอสัตว์มาลา โทษครับคุณอยากโทษครับขอโทษครับ
โอ้โหไม่ทันแล้วมั้ง
ๆถ้าผู้พี่มีคำพูดคำจาอะไรที่เสียดสอดคล้องอะไรที่เกี่ยวกับพูดคำจา
เสียดสีเสียดสี
สอดเสียดเออสอดเสียด
ก็อย่าไปแคร์ครับ
ผู้พี่เป็นคนสบาย
นะครับถ้า อยากปรึกษาพวกพี่ก็
เป็นไร
สั่น ก็อยากปรึกษาพวกพี่ก็เดินเข้ามาถามในโรงเรียนได้เลยพวกพี่ไม่ยิงหรอกแค่เดินหนี
แต่พี่มีเวลาให้น้องแค่2
ส่วนพี่ไม่
เดือนนะ
เดือนเดียวด้วยแหละ
ได้ครับผมขอลงขอไลน์ขอเฟซเดี๋ยวให้ด้านล่างเลยนะ เดี๋ยวอยู่ในเฟซบุ๊กด้านล่างผมเขียนให้
ดูตามที่อยู่ข้างล่าง
หรือถ้าจดไม่ทันก็มาขอตัวจริงได้เลยนะ
มันตกเมื่อกี้มันตกอยู่บนพื้นนะก็เลยไม่ลงไปวีข้างล่างอะไร
ไม่มีตีนกูเนี่ยเหม็น
เอาเหรอขอโทษ
แล้วก็อยากจะฝากนะครับว่าเรื่องการขโมยรองเท้าในเทอมนี้แหละไม่ต้องเทอมไหนครับ
อย่าพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าครับ
ทำไมครับ
ผมก็ทำ
<laughs> เร็วที่ผายเลย
อย่าพูดอย่างนั้นอย่างนี้เลยผมทำเทอมละคู่
อยากฝากเรื่องอะไรไหมครับ
อยากจะฝาก
ส่วนมากก็ฝากเรื่องเฮ้ยกล้องมาทางกูดิกู
ก็
อ้าว
พูด
เมื่อกี้ยังมีคนอยากมีส่วนร่วม
อ๋อก็พูดถึงเด็กๆที่มาสายดีกว่า
อ๋อ อย่ามาทำไมโคร
ก็ อย่ามาสายมากครับตอนนี้ท่านอาจารย์วันชัยเขาได้เทศแล้ว
ปีแตก เขาจะปีแตกเอา
ก็ตอนนี้
ไอ้เหี้ยข้างหลังกูเป็นไรเนี่ย
ไม่เป็นไร
มันจะหมดเวลาอยู่แล้ว
กล้าเซิร์ฟดาวเป็นเค
ก็ท่านอาจารย์วันชัยเขาได้เกินกี่โมงนะ
8 โมงครับ
เกินประมาณ8 โมงอ่ะ
ยังไงอะ
เราก็จะ
8 โมงก็โดนแล้ว
ปิดประตูแล้วครับก็ อยากให้น้องๆรีบๆมากันหน่อยครับอากาศเช้าดีครับ 17-18 องศาครับไฟปากดี
อย่าทำตัวแบบพี่นะครับตื่น7:30มาโรงเรียนนี่ไม่ไหว
ครับผมในที่สุดสุดท้ายนี้พี่ก็ขอให้น้องๆโชคดีในการสมัครเลือกตั้งนี้ครับถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับถือว่าเราเป็น
ผมไม่
มีประสบการณ์ในการเลือกตั้งแล้วกัน
ไม่เป็นไรครับถึงน้อง
ถือว่าน้องเป็นคนที่กล้ามากในการกล้าลง
ใช่ครับพี่ก็เคยลงเลือกตั้งครับ
จำไม่ได้
แต่อย่าไปพูดถึงมันครับ
ประสบการณ์พี่มีเยอะ77 คะแนนที่พี่ได้มา
ประสบการณ์เยอะก็สุดท้ายดีกว่าก็ขอบคุณครับที่ นั่งฟังมาตั้งนาน
8 นาทีกว่า
พวกพี่ก็เริ่มเบื่อแล้วล่ะ8 นาที9
ประมาณ
นาทีเนี่ย
โอ้ย
ก็เดี๋ยว
เยอะอยู่นะ
กลับลาเลยป่ะ ก็
ก็พี่ไม่ขอกลับน้องๆแล้วกัน
ไอสัตว์
อ้าวทำไมอ่ะ
คนเยอะแยะ
คิดมากไง พอคิดมากอย่างนี้ไง
ทำไมอ่ะ
หรือเป็นอย่างนี้
เอาเถอะจบเถอะ
โอเคจบป่ะ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบาย
เรียนอะไร เย็ดแม่9 นาที
หัวลบลบลบ
ที่นี่ไม่ได้อยู่ตามกล้อง
ตึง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 
VRZEAW
VRZEAW VRZEAW